สโมสรโรตารีพระนารายณ์ลพบุรี จัดงานมหัศจรรย์แห่งโรตารี ราตรีโรตารีพระนารายณ์ เวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 11 ธันวาคม 2567 นายปรัชญา เปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานเปิดงาน มหัศจรรย์แห่งโรตารี ราตรีโรตารีพระนารายณ์ ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยมีดร.จิตรา แสงวัฒนาฤกษ์ นายกสโมสรโรตารีพระนารายณ์ลพบุรีเป็นผู้กล่าวรายงาน บรรยากาศนะครับได้มีอดีตผู้ว่าการภาค นายกสโมสรมวลมิตรโรทาเรียน พร้อมสื่อมวลชนมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง สโมสรโรตารีพระนารายณ์ลพบุรี เป็นสโมสรลำดับที่ 36 ของภาค 3350 จากสโมสรในภาคทั้งสิ้น 132 สโมสร มีสมาชิกเป็นสุภาพสตรีทั้งหมด 30 คน ก่อตั้งเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2534 โดยมีสโมสรโรตารีลพบุรีเป็นสโมสรพี่เลี้ยง มีนางสาวก่อแก้วเพชรบุตรเป็นนายกก่อตั้ง ปัจจุบันสโมสรมีอายุ 33 ปี ในปีบริหาร 2567 ถึง 2568 ภายใต้การนำของผู้ว่าการภาคพัฒศรีสุวิมล คณะกรรมการบริหารสโมสรได้วางแผนงานโครงการ จัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง งานบริการชุมชนไม่ว่าจะเป็นเยาวชน คนพิการ ผู้สูงอายุตลอดจนนะครับการแก้ไขปัญหาทั้งทางด้านสุขภาพความยากจน การรู้หนังสือสำหรับโครงการบริหารชุมชนหลักๆในปีนี้ ได้แก่โครงการถุงยังชีพ เพื่อการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชน ซึ่งทำงานร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ใช้งบประมาณ 50,000 บาท ตู้เก็บเลือดให้โรงพยาบาลบ้านหมี่ โดยมีอดีตผู้ว่าการภาควุฒิชัยวังหลี บริจาคเงิน 200,000 บาท สโมสรไทเปนอตสิงคโปร์เวสต์ร่วมบริจาครวมเงิน 386,000 บาท จัดหาเครื่องช่วยหายใจให้กับโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช งบประมาณ 1,351,100 บาท เครื่องอุลตราซาวด์และเครื่องให้สารละลายทางหลอดเลือดดำ มอบให้กับโรงพยาบาลโคกสำโรง งบประมาณ 1,261,760 บาท จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องจัดกิจกรรมหารายได้ ได้มีส่วนร่วมในการระดมสรรพกำลัง เพื่อให้โครงการต่างๆ เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมที่วางแผนไว้ ภายใต้คติพจน์ของประธานโรตารีสากลว่า มหัศจรรย์แห่งโรตารี ภายในงานนะครับยังจัดให้มีการแสดงเดินแบบและนักร้องกิตติมศักดิ์ตลอดจนศิลปินกบทรงสิทธิ์ได้สร้างความประทับใจเป็นอย่างมากทีเดียวครับ
จะเจอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้ปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราได้พลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร พบกันสายไป มันน่าเสียดาย ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง ไม่มีจริง โอ้ขอบพระคุณ